ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับกล้วยหวีใหญ่นะครับ ตามมาครับ อันนี้เป็นสวนแถวบ้านนะครับ กลางกรุงครับท่านผู้ชม จะเดินไปนะครับอ่ากล้วยนี่ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ กล้วยนี่จะอยู่ด้านหลัง นะครับ ก็หายากนะครับ สวนกลางกรุงแบบนี้นะฮะ เห็นต้นไหมฮะ ต้นกล้วย อ้าว กล้วยมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวต้องอ้อมไปอีกทางครับท่านผู้ชม เจอแล้วนะครับ ตรงนี้ทางเจอแล้ว ครับ เรามาเจอต้นกล้วยนะครับ เอ้ย อันนี้นอกจากกล้วยแล้วนะครับ ก็ยังมี ที่สถานที่เพาะเลี้ยงปลากัด นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นคนทำนะครับ อ่า ผู้กองยศเราเป็นคนทำนะครับ ก็ว่างๆนะครับ ว่างงานแกก็นี่ครับ มาเพาะได้ลูกเยอะแล้วฮะ
ตัดแล้วไปให้ยายโอรับหน่อยนะ
นี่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  อันนี้ข้างในนี่ปลากัดทั้งนั้นเลยครับ
ใกล้วันแล้ว
นะครับ ก็จะเลี้ยงด้วยผักบุ้งใบเตยอะไรหลาย ๆ อย่าง พี่เอาอะไรเป็นอาหารให้มันกินอ่ะพี่
ลูกไหล
ลูกไก่แถวนี้เยอะหรือไปซื้อพี่
เยอะครับแถวนี้เยอะในคลองช้อนในคลอง
คือด้วยมือทุกอย่าง
ครับผม
แล้ววันนี้จะพามาตัดกล้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กล้วยนี่ปลูกกี่ปีแล้วพี่
ก็ประมาณ สามสี่เดือน
อืมสามสี่เดือน
สี่เดือนได้
โอ้โห ลูกใหญ่ครับ ใหญ่มากๆครับ เดี๋ยวดูวิธีการตัดกล้วยครับท่านผู้ชมครับ
อ้าวนี่ไง
ไม่ลงอะไร ผมว่ามันลงแน่ๆเลยเนี่ย ลงใส่กระบาลแน่เลย เดี๋ยวลบก่อน เฮ้ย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 
เอามีดมา
กล้วย อันนี้ครับมีดครับ เขาเครือมันใหญ่มากครับ ต้องช่วยกันหลายคนครับท่านผู้ชม อือหือ กี่หวีเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับยังเอาแล้วนะ
อ่ะ
โอ้โห
น่าขาดยัง โอ้ยบอกแล้วคนเดียวไม่ไหว
โอ้โห
เอา เอาเจาะเจาะถึงมีด
เอ้ย นี่ขนาดผู้กองแข็งแรงนะครับ คนเดียวยังไม่ไหวเลย นี่ครับ ต้องแบกกันถึงสองคนฮะ น่าจะมีเกินสิบหวี
ใหญ่มาก
หนักเนี่ยคนเดียว
นะสิ
อืม ลูกอวบอ้วนท้วนเลยครับ
ขนาดสองคน
ใหญ่มากๆ นี่ในในตลาดนี้ไม่เคยเห็นกล้วยน้ำว้าอะไรใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย
หนักน่าดูเลย
เออวางด้วยแหละ
เดี๋ยวมาถึงไหนนะ โอ้โหใหญ่มากๆเลย
เดี๋ยวเราลองมานับนะครับว่ากี่หวี
เออนั่นรับเลย ต้นใหญ่ โคตรใหญ่เลย ไม่ ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ที่ไหนนะ นี่ใช้เลื่อยมันเร็ว
โอ้ โห ว้าย เขาจะออกไลน์ช่วยดูด้วยเขาหน่อย เดี๋ยวก่อนสิลูก
โอ้ยไม่ไหวเว้ยอันนี้
มาดูหน่อยระวังไอ้นี่นะ
เดี๋ยวไปอันใหม่อันนี้มัน คม
กินแล้วค่อยล่าล่าแล้วก็ลงมาเดี๋ยวไปดูตัวเล็กก่อน ไปแล้วมั้ง
นี่ สอง เอาพริก บอกใช้ใบเลื่อยเหล็กตัด
อืม ก็วิธีการนะครับ ก็ต้องพลิกนะครับพลิกทีละข้างนะครับ
เพราะมันใหญ่มาก
หวีมีกี่ลูกเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกลูกเหรอ
อ่าพอตัดได้หวีหนึ่งก็พลิกนะครับพลิกไปอีกข้างหนึ่ง
ไม่งั้นไม่มีปัญญาตัด
ไม่งั้นมันจะตัดไม่ได้
ลูกสวยด้วยเนี่ย
สวยดิ
สิบห้าลูก
อันนี้สี่หวีเข้าไปแล้วนะครับยังไม่จบ
อ้าวพลิก
เอาพลิกอีกทีหนึ่ง
สี่หกแปด
นี่
สิบสิบสองสิบสี่สิบหกอันนี้สิบหกลูก
เอาละ
เดี๋ยวนับรวมเสร็จกี่ลูกแล้วเดี๋ยวบอก
แทงหวย
เอาไปแทงหวยงวดนี้
ไม่ใช่
อ้าวแล้วก็พลิกอีกทีหนึ่ง
นี่ อ่า
ใกล้ละใกล้ละใกล้เห็นแล้วว่ามันเป็นอ่ากี่ลูกกันแน่
อ้าวจริง
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหวีแล้ว กำลังเลื่อยหวีที่เจ็ด
เดี๋ยวจับไปจับไปก่อน
อ่าหวีที่เจ็ดมาแล้ว
โอ้โหเยอะมากใหญ่มากจับไปก่อนเดี๋ยวตัดปลายทิ้งก่อน
อืม ใหญ่ทุกหวี อ่ะ
ตัดปลายทิ้ง
ใหญ่ทุกหวี ดูลูกครับอวบอวบ
ไม่คิดอ่ะ
อวบอวบ
เอาแมวใส่ผ้าไว้
เอาพลิก โอเค
อันนี้มีเหลืองๆด้วย
สุก
สุกแล้วสามลูก
วิธีตัดอ่ะใช้ใบเลื่อยเหล็กตัด จะง่าย นี่เห็นไหม
อันนี้ชาวสวนมาตัดเองครับชาวสวน <laughs> ต้องบอกอดีตชาวสวนครับ
เนี่ยตัดปลายทิ้งนะ โอ้โดนลูก
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปที่
ตัดปลายทิ้ง
สายมันยาว
เอาผมกระดกไว้
โอเค
อันนี้หวีสุดท้ายใช่ไหม
สีสุดท้ายแล้ว
เท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหวีพอดี
โอ้โห
โอ้กินได้เยอะเลยนะเนี่ย
หนึ่งศูนย์เหรอ
สิบหวี
ใหญ่กระหวีใหญ่
อุ้ยอันนี้เหลืองแล้วกินได้แล้ว
ดูด้วยหวีกี่กี่ลูก
ปลาเก็บปะ
สิบหวีนี่ได้แล้วนะหนึ่งศูนย์นะหนึ่งเลข
นางซื้อหนึ่งศูนย์ไง
อ่า
ซื้อแปดหนึ่งศูนย์
แต่หนึ่งศูนย์เลยได้ของดีใช่ไหม
อืม
ได้ของดีคือกล้วยเลิศเทอ
ทีนี้จะมาถามว่าทำไมถึงต้องใช้เลื่อยตัด
คือใช้เลื่อยตัดมันจะ ตัดง่ายกว่าใช้มีดชำแหละ
อืม
ใช้มีดชำแหละมันต้องใช้แรง
อ๋อเลื่อยนี่ก็คือชึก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 เสร็จเลย
นะฮะ ใช้เลื่อยชึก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 ไปตาม ฟันของมันนะ
โอเคและนี่ก็เป็นวิธีการตัดกล้วยนะครับแล้วก็ชำแหละกล้วยออกมาเป็นหวีนะครับ
ลูก
ซึ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับก็
สอง
พี่เอาไหม
สิบหวีพอดี
สี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดลูก
หนึ่งหวีสิบเจ็ดลูก นะครับ สิบแปด สิบเก้านะครับสูงสุดยี่สิบเอ็ดลูกครับเท่าที่นับ
แต่มันไม่เท่ากันทุกหวีไง
อ่า
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหก
ครับแล้วก็ได้เห็นกรรมวิธีเรียบร้อยแล้วนะครับตัดกล้วยแล้วก็ชำแหละกล้วยมาเป็นหวีหวี
สิบหก นี่ นี่
โอเคนะครับนี่คือเบื้องหลังความสำเร็จครับคนชำแหละคนนู้นคนโค่นต้นครับ
โอเคโอเค
คนโค่นต้นครับนี่ครับ
ไปทางล้างว่ะ
ไม่ล้างหรอก
อ่ะยายพัดแจกไปเลย
แล้วก็ แล้วก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับคลิปตัดกล้วยวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทดลองทำนะครับจะพยายามหาคลิปแปลกๆมาแล้วก็มานำเสนอเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ก็ ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปตัดกล้วยนะครับ ซึ่งกล้วยใหญ่ๆนี้หายากแล้วนะครับ ในกรุงเทพ ก็ตัดให้เห็นกัน จะๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับแชร์ให้ผมหน่อย ขอบคุณครับ